วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับค่า pollution แล้วก็พลังงานสะอาดในเกมนี้ อย่างแรก แผงโซลาร์เซลล์เวลแรก ราคา 80 ให้พลังงานอยู่ที่ 240 ถึง 260 mF ต่อวินาที อย่างที่ 2 กังหันลมขึ้นสนิม ราคา 400 ให้พลังงานอยู่ที่ 2,300 mF ต่อวินาที อย่างที่ 3 แผงโซลาร์เซลล์เวล 2 ราคา 1,500 ให้พลังงานอยู่ที่ 1,840 mF ต่อวินาที ขึ้นอยู่กับแสงอาทิตย์ ตอนนี้มันเป็นอย่างเงี้ยนะ อย่างที่ 3 กังหันลมเวล 2 ราคา 1,785 ให้พลังงานอยู่ที่ 7,600 ถึง 8,000 mF ต่อวินาที โอเค อย่างต่อไป แผงโซลาร์เซลล์เวล 3 ราคา 5,000 ให้พลังงานอยู่ที่สัก 10,000 mF ต่อวินาทีถึง 14,000 อย่างต่อมา พัดลม กังหันลมขนาดใหญ่ ราคา 100,000 ให้พลังงานอยู่ที่ 33,000 mF ต่อวินาที อย่างต่อมา โซลาร์เซลล์ฟาร์ม ให้พลังงานอยู่ที่ เดี๋ยวราคาก่อน ราคา 200,000 ให้พลังงานอยู่ที่ 100,000 mF ต่อวินาที ถึง 400,000 mF ต่อวินาที ขึ้นอยู่กับดวงอาทิตย์ ต่อมา พลังงานไอน้ำ ราคาโดยรวม 30,000 ขึ้นไปถึง 100,000 130,000 เนื่องจากรวมอันนี้ด้วย โอเค ให้พลังงานอยู่ที่ 260,000 ถึง 300,000 mF ต่อวินาที โอเค ต่อมา ค่า pollution สามารถลดได้ด้วยเครื่องนี้ นี้ ราคาวาง 30,000 ใช้ กังหันลมทั้งหมด 4 ตัวงานถึงจะพอแล้วก็ มีตัวหนึ่งต่อเข้าปั๊มน้ำ K1 K1 ก็ได้ เครื่องนี้คือเครื่องวัด ค่า pollution ในกังหันลม 1 ตัว ยิ่งค่า pollution เราติดลบ เงินเพิ่มทัศนวิสัยก็ดี นั้น โซลาร์เซลล์ก็จะทำงานได้ดีขึ้น แต่ถ้า ค่า pollution เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ ก็จะทำให้ ทัศนวิสัยในการมองเห็นน้อยลง แล้วก็ แผงโซลาร์เซลล์ ก็จะไม่สามารถทำงานได้ถ้าเกิด มีมลพิษเยอะเกินไป โอเค วิธีการทำ เครื่องก็คือต่อเรียง แบบนี้ อย่าวางแบบนั้นนะ ต่อแบบนี้ เอาน้ำ ไว้ด้านบนสุด นี้ต่อเข้าสีเหลืองคือ water in เข้าไป แล้วก็สีม่วงต่อออกนี้เรียงกันออกมา แล้วต่อเข้าถัง นี้ อันไหนก็ได้ ถ้าตังพอก็ใช้สีทองไปเลย มันเก็บได้เยอะสุด โอเค คลิปนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวยัง ลืม ไอ้ ค่า pollution เนี่ยถ้ามันเพิ่มขึ้นมากๆก็จะทำให้ เงินจากการขายของ นั้น ลดน้อยลง ก็คือ ลดได้มากสุดถึง90% 96% เนี่ย มันลดเยอะมากเลย ฉะนั้นพยายามอย่าทำให้มันเพิ่มขึ้นจะดีกว่า ไม่งั้นทำไปก็ไร้ประโยชน์อ่ะ ขายของไปก็ไร้ประโยชน์เลยทีเนี้ย โอเคคลิปนี้มีเท่านี้จริงๆแล้ว โอเคแค่นี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า